ผมว่าน่าจะเป็น case study สำหรับการสมัครเข้ามาเรียนหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน
ครับ
แบบไม่มีใครแนะนำ
ไม่มีจริงๆ ช่วงหลังโควิดก็มีเวลาว่างมากขึ้นนะครับพอดีภรรยาก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ แล้วก็คิดว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหาในโครงการนี้ แต่ละคนแต่ละคนก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะฮะพอเข้ามาเรียนก็มีความรู้สึกว่าเนื้อหาต่างๆที่อาจารย์แต่ละคนเข้ามาให้ความรู้เนี่ยใจความหรือมีข้อความเรานำไปใช้ได้จริง แล้วก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำการค้ากับจีน จะทำยังไงความคิดของคนจีนตอนนี้เป็นยังไง เล่าถึงประวัติ
ครับ
ของคนไทยเชื้อชาติจีนที่อยู่ในเมืองไทยด้วยซึ่งบางอย่าง ก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็รู้เบื้องหลังว่าคนจีนแต่พ้นทะเลที่มาถึงเมืองไทยเนี่ยมาอยู่ที่ไหนยังไง เมื่อประมาณสัก 2 เดือนที่แล้วนะครับมีโอกาสไปเยี่ยมมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่พระพาชัย
ครับ ครับ
นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมเห็น demo ต่างๆ ที่บอกว่าใครเป็นคนช่วยอะไรยังไงบ้าง เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราก็อาศัยประเทศไทยอยู่มาเป็นเวลาก็อาจจะเป็นรุ่นที่
ครับ
3 รุ่นที่ 4 แล้วนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะช่วยมูลนิธิตรงนี้บ้าง แล้วก็มีความรู้สึกว่าก็ดีนะที่ทางมูลนิธิเนี่ยมีหน้าที่ให้กับสังคม
จึงเป็นจังหวะของการใช้เวลาก่อนเข้าเรียนหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนวทจ.ในวันนี้ ให้คุณสุรินทร์วรสาธิต บริจาคเงินผ่านคุณอรัญเอี่ยมสุรี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน และกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากในสังคมต่อไป การที่เรานำเวลาของเรามาเรียนในหลักสูตรนี้แล้วก็มาดื่มด่ำกับความรากเหง้าความเป็นมา
ครับ
จนถึงขนาดสละทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยคือบางคนก็เรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆเงินทองเราก็หามาด้วยความยากลำบาก
มันก็จริงนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าทำการค้าหรือทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องอาศัยการรู้จักคนมาที่นี่ก็ได้รู้จักพี่ๆ
ครับ
หลากหลาย ซึ่งอย่างที่คุณวิทย์พูดเมื่อกี้นะครับ ตัวจริงเกือบทั้งนั้นนะฮะส่วนเรื่องที่เราบริจาคเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยสนับสนุนมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ทุกๆปีเราก็มีบริจาคอยู่แล้ว การบริหารงานต่างๆ ก็รู้สึกว่ามีระบบระเบียบ แล้วก็ให้คืนกับสังคมจริง ก็เลยอยากจะช่วยเหลือด้วย อยากจะมีส่วนหนึ่งในการช่วยมูลนิธิให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับ แต่ขออนุญาตช่วยก็แล้วกัน
ยุคนี้สมัยนี้ในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจตรงนี้กับการที่เราไม่ลืมรากเหง้าของเรา คิดว่ามีส่วนเสริมพลังให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากน้อยแค่ไหนอะ
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องรากเหง้าเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญนะครับของพื้นฐานจิตใจ บางอย่างมันเป็นกฎเกณฑ์ในสังคมที่ไม่มีใครมาบอกเรา แต่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนสั่งสอนป๊าป๊ามาก็เป็นคนสั่งสอนมา มันก็ปฏิบัติตามมาตลอดนะครับ ผมว่ามันกลายเป็น psychology อย่างหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเราทำอะไรสำเร็จเราก็มีความสุขกับการงานของเรา มีความสุขกับชีวิตของเรา
เพราะฉะนั้นดูแล้วการมาเรียนหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนในรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อยอดในเชิงธุรกิจ ความรู้เรื่องจีน เราทำรายการเรื่องจีนเรื่องใหญ่ ทุกวันนี้พูดได้เลยไหมครับว่าหลักสูตรนี้ช่วยได้เยอะแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่รู้เรื่องจีนเนี่ยไม่ได้ละ
ช่วยได้เยอะพอสมควรอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าผมเองผมก็ทำการค้ากับจีนมานาน เราก็รู้จักความคิดของเขาส่วนหนึ่ง แต่หลังจากที่มาเรียนเรามีความรู้มากขึ้น แน่นอนการเวลาเปลี่ยนไป คนจีนสมัยก่อนกับคนจีนสมัยนี้ความคิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราตอนนี้เราก็เรียนรู้ว่าทางจีนเขาคิดยังไง ผมคิดว่าเวลาที่ใช้ไปกับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่มีค่า ส่วนเรื่องวิทยาการก็ผมคิดว่า ก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์โลกอะไรอย่างนี้นะครับ อะไรที่เกิดขึ้นกับจีน แล้วมันจะมากระทบไทยยังไง เราก็อย่างน้อยๆก็ เก็บเป็นความรู้เอาไว้เผื่อมีสถานการณ์พวกนี้ขึ้นมา เราก็สามารถคาดเดาได้อย่างถูกต้องใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆไม่มั่ว
เพราะฉะนั้นรอบนี้ถือว่าทั้งความรู้เครือข่ายแล้วก็ในเชิงจิตวิญญาณครบถ้วน
ครบครับครบครับ ดีใจครับที่ได้ร่วมกับโครงการวทจ.นี้ครับ